ตัวอย่างฉาก ชาวบ้านเข้ามาขอวิธีแก้ฟุ้งซ่าน พระสอนนั่งสมาธิ พระโยมลองนั่งหลับตาหายใจเข้าออกแล้วกำหนดรู้ลมหายใจ อย่าบังคับให้รู้ลมพอให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ และสังเกตความคิดมีไหม ชาวบ้าน หลวงพ่อผมคิดฟุ้งซ่านตลอดเลยครับ พระไม่เป็นไรโยมแค่รู้ว่าฟุ้งซ่านก็ถือว่ามีสติแล้ว ค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจใหม่ บทสนทนา ชาวบ้านมาฝึกสมาธิพระสอนเดินจงกรม พระโยมลองเดินช้าๆแล้วกำหนดรู้ทุกก้าวยกเท้าเหยียบลงก้าวไปข้างหน้าให้รู้ใช้ตาภายในเป็นผู้รู้ผู้เห็นผู้สังเกต และรู้สึกตัวไปพร้อมกัน ชาวบ้าน ทำไมต้องเดินช้าๆครับ หลวงพ่อ พระเพราะเราต้องการให้จิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น บทสนทนา ชาวบ้านคิดมาก พระสอนให้สังเกตความคิด ชาวบ้าน บางทีผมคิดวนไปวนมาไม่หยุดเลยครับ พระ ถ้าโยมรู้ว่าคิดมากก็ให้กลับมารู้ลมหายใจแล้วปล่อยวางความคิดนั้น พระ โยมเวลาคิดมากให้ลองสังเกตว่าคิดเรื่องอะไรแล้วถามตัวเองว่าเรื่องนั้นสำคัญจริงไหม ชาวบ้าน ตอนนี้ผมมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วครับ พระ โยมขณะที่รู้ลมหายใจอยู่ลองสังเกตความคิดตอนนี้เป็นอย่างไร ชาวบ้าน ไม่เห็นความคิดแล้วครับ มีความว่างแต่เดียวมันก็กลับไปคิดอีกครับ พระโยมฝึกไปเลื่อนๆบ่อยๆให้จิตมันมีกำลังสมาธิตั้งมั่นความคิดจะค่อยๆหายไปความวุ่นวายของจิตจะลดลง ชาวบ้าน ครับหลวงพ่อ บทสนทนา ใช้ชีวิตอย่างมีสติ พระโยมให้คอยสังเกตกิริยาร่างกายและจิตใจ เช่นเวลากินข้าวลองสังเกตว่ากำลังเคี้ยวกำลังกลืนให้รู้สึกอยู่กับการกระทำนั้นอย่ากินไปคิดไปให้เอาความรู้สึกอยู่ภายในร่างกายหรือกิริยาท่าทางนั้นไว้ ชาวบ้านทำแบบนี้แล้วผมจะมีสติรู้สึกรสชาติของข้าวอร่อยขึ้นด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อ พระใช่แล้วโยมเพราะจิตอยู่กับปัจจุบันไม่วุ่นวายกับความคิดอื่น
ห้องเรียนรู้สำหรับชาวบ้านทั่วไปตั้งแต่ยังเป็นเด็กเข้าสู่วัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่ที่ต้องการเข้าใจคำสอนในพระไตรปิฎกแบบง่ายๆสามารถสรุปเป็นแนวคิดหลักๆได้ดังนี้ ทำดีละเว้นความชั่วพระพุทธเจ้าสอนให้เราทำความดีเช่นมีเมตตาซื่อสัตย์และขยันหมั่นเพียรและหลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นโทษเช่นการโกหกหรือการเบียดเบียนผู้อื่น มีสติและปัญญาการรู้จักควบคุมอารมณ์และคิดไตร่ตรองก่อนตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขและประสบความสำเร็จ ความกตัญญูการเคารพและตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ความอดทนและความพยายามพระพุทธเจ้าสอนว่าความสำเร็จต้องอาศัยความอดทนและความพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค การใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งเช่นไม่หมกมุ่นกับความสุขจนเกินไปหรือทรมานตนเองมากเกินไปแต่ควรเดินทางสายกลาง